ครับผู้ชายคนนี้ที่ทุกท่าน ฟังแล้วอึ้งทึ่งเสียวแน่นอนครับเอารายการเขามาพูดซะด้วย พบกับนักร้องเสียงสวรรค์ครับไรอัลกาจบัณฑิตครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ รักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในที่ลำนาว มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานลงว่าตรงเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็กจากล้วนเคย ร้องเลยเปิดสักครั้งอันนี้คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน ขอบคุณครับ ลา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 ขอบคุณครับ ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อพาปืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคนหรือคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคลืมคลืม เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มแต่ยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงดอกยา บทเพลงที่ยังเพิ่มกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ ให้เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง พวงมาลัยด้วยครับพวงมาลัยด้วยนะฮะ หากระเป๋าไม่เจอ ขอบคุณครับ เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง ขอบคุณครับเป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปน้องถึงว่าห่วงหา ที่คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกล ติดดินติดมนต์ชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลติดดินติดมนต์ชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยฮะขอบคุณครับ นะฮะโอ้ย เห็นแล้วมีแต่วัยรุ่น มีแต่รุ่นเดียวกันทั้งนั้นนะ20 นิดๆมีแต่รุ่นอะไรนะ แง้มฝาลงอย่าถึงขั้นนั้น ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับอีกสักเพลงแล้วกันครับวันนี้มางานแม่สุขอร้องเพลงแม่สุสักนิดนึงกับเพลงคอยพี่ที่โนนไทย ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ ใครมาจากโนนไทยมั้ง ฮะ จริงเหรอใช่หรือเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลยจ้ะคอยพี่ที่โนนไทย โอเคไหมแม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดูทั่วหัวใจไม่รู้จะอายคนบ้านกันเอง ให้รอจนเซ็งไม่โทรไม่ไลน์ไม่ข่าว อำเภอโนนไทยไม่ไกลไม่ไกลไม่ติดล็อกดาวน์ไปตั้งแต่โนนโควิด-19เงียบหายไม่กล้าโคราชตะวันตกดินนั่งเมื่อลำพังที่อ่าวลำเชียงไกล ที่ข้ามดงพญาไฟ สืบข่าวแฟนหายติดป้ายประกาศ กราบแม่ย่าโมก็ช่วยดลใจให้พี่กลับโคราชถ้ารถไฟก็ไม่จากบาทเป็นบาได้ดีหรือมีแฟนใหม่ ใช่ย จากที่ชายนอนไทยบ้านแม่เมืองพ่อ ที่ให้น้องรอหรือพี่มัดรักก็บอกกันเมืองปะไร ข้าวใหม่ปลามันลมหนาวเคยนั่งอุ่นอิงพิงไฟ วัดป่ารักรอยเคยสัญญาใจ ทำหักที่ลืมละนี้ ส่งข่าวดังเดิมเนวิเกเตอร์นำทางหัวใจ กี่ความเดียวได้ก็กินใจหวานไม่มีพี่ ห้องคำว่ารอคือซ่อนความท้อทุกเมื่อคิดถึงทุกทีที่ตำส้มตำโคราชพัดมี รับวันที่กลับมา นอนไทย ขอบคุณครับ ต้นไทยของแท้เลยนะของแท้ของแท้แท้วะ ขอบคุณครับ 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 กองเชียร์ดีมากฮะ ให้แม่ช่วยถือไหมยังไหวอยู่แม่ ใช่อยากจะที่ชายนอนไทยบ้านแม่เมืองพ่อ ที่ให้น้องรอหรือพี่บ้านรักก็บอกกันเบิ่งบาไร ข้าวใหม่ปลามันลมหนาวเคยนั่งอุ่นอิงพิงไฟ วัดป่ารักรอยเคยสัญญาใจ ทำหักที่ลืมละนี้ ส่งข่าวดังเดิมเนวิเกเตอร์นำทางหัวใจ กี่ความเดียวได้ก็กินใจหวานไม่มีพี่ ห้องคำว่ารอคืนก่อนความท้อทุกเมื่อคิดถึงทุกทีที่ตำส้มตำโคราชพัดมี รับวันที่กลับมา นอนไทย ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับเดี๋ยวขึ้นมา ร้องเพลงรวมอีกรอบหนึ่งนะขอลงไปเก็บมาลัยก่อนนะฮะขอบคุณครับขอบคุณทุกคนฮะ ขอบคุณครับ ฮะเก็บให้หมดก่อนเหรอโอ้ยหนูก็ไม่ใช่คนโลภขนาดนั้นเอามาครับมา ขอบคุณครับ หนูก็ไม่ใช่คนโลภคนอะไรอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่หนูก็ไม่ได้เป็นคนโลภคนอะไรนะแต่ก็เอามาครับได้เลย ครับ ไม่โลภไม่โลภครับขอบคุณทุกคนไปขอเก็บมาอะไรก่อนนะฮะ ล่วงอีกแล้วขยันล่วงเกิน มา
มันเยอะเกิน
สนุกไหมครับ ความ